เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้าน หลังจากที่มีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันถึงสองศพในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน จนทำให้ชาวบ้านพากันเชื่อว่าเป็นเพราะวิญญาณของผีแม่ม่ายที่กำลังออกอาละวาดเอาชีวิตของผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอน
โอ้ยก็ย้านแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอันนั้นเหตุการณ์ที่คืออันนั้นคือว่าไหลตายก็เลยพวกดิฉันก็เลย อันนั้นรวมกันอันนั้นเฮ็ดปลัดขิกห้อยอันนั้นทุกหลังคาเฮือนค่ะ
คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ผีแม่ม่ายค่ะ
อืม
เพราะว่ามันตายมาแล้วหนึ่งศพค่ะนี่เป็นศพที่สองค่ะ
เห็นว่ามีการไปดูหมอดูว่าจะตายกี่ศพนะครับ
เจ็ดศพค่ะ
จากความเชื่อของชาวบ้านที่กลัวว่าผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตผู้ชายอีก ทำให้ชาวบ้านพากันนำไม้จากต้นงิ้วมาทำเป็นปลัดขิกขนาดต่างๆมาไว้ตามบ้านเพื่อป้องกันวิญญาณร้ายจากผีแม่ม่ายไม่ให้เขามาเอาผู้ชายในบ้านไปเป็นสามี
พี่น้องนั่นก็นอนฝันหินหินลงทับบ่ ทีแรกลงบ่ถึงเนาะเทื่อสองก็ลงบ่ถึงเทื่อสามลงลงใส่หน้าเอิกเลย แบบว่าเขานอนจังซี่นะ มันกั้นไว้เลย เมียก็หู้เลยบาด
มันมีคนฝันติดต่อกันด้วยนะมีคนมีผีเขาจะมาเอาชีวิตเขา มีมันมีอยู่หลายคนในบ้าน ที่ฝัน ที่หลังจากสองคนตายไปแล้ว
พอคนตายปุ๊บเนี่ย เงียบเลยละคำ พอหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยเงียบแล้วเข้าบ้านหมด ปิดบ้านปิดอะไรเรียบ กลัว นี่ก็พอสามทุ่มสี่ทุ่มก็หมาเลยมันเห่า ก็จอบดูนี่ก็อยู่อยู่ข้างในบ้านนี่ก็จอบดูมันเห่าอะไร ไม่เห็นอะไร
ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะมีปลัดขิก และเครื่องรางของขลังต่างๆคอยป้องกันผีแม่ม่ายแล้วก็ตาม แต่ข่าวลือเรื่องผีแม่ม่ายจะกลับมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านนั้นก็ยิ่งทำให้ทุกคนหวาดกลัวจนถึงขนาดไม่กล้าที่จะออกจากบ้านในยามค่ำคืน หลังจากชาวบ้านได้ไปหาหมอดูทางไสยศาสตร์ก็ทราบว่าผีแม่ม่ายที่ออกอาละวาดอยู่นั้นที่จริงแล้วเป็นผีปอบ จึงแนะนำให้ชาวบ้านนำด้ายสายสิญจน์และหมาดำมาเพื่อประกอบพิธีอย่างหนึ่งขึ้น
น้ำมันครับ
เอาเอาเอามาให้หยังก่อน
มาทำพิธีอ้อมบ้านครับ
เอาเอาไปเฮ็ดหยังเอาเอามาเฮ็ดหยัง
จะไปสะเดาะเคราะห์ครับ
เออ
เพราะว่า มันยานชาวบ้านจะแตกตื่นนะครับ
ก็เห็นตายไปสองศพ ก็ชาวบ้านก็บอกว่ามันมันยังไงแล้วบ้านเรานี่ไม่รู้มันเป็นยังไงแล้วไป เขาก็ คุยกันชวนกันไปดูหมอไปดูร่างทรง ร่างทรงเขาก็บอกให้ชาวบ้านทำอย่างนั้นอย่างนี้
ชาวบ้านได้ฆ่าหมาดำเพื่อเอาเลือดของมันมาทาสายสิญจน์ตามคำแนะนำของหมอดู ว่าจะสามารถป้องกันผีปอบที่ออกอาละวาดในหมู่บ้านแห่งนี้ได้ ส่วนชาวบ้านที่ไม่ได้เลือดหมาดำก็จะต้องหาเอาหมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาทำพิธีดังกล่าวนี้
เอาเดี๋ยวไม่เลือดมันเนี่ย ทำไมเป็นสีแดงๆนั่นเนี่ย เลือดครับ เลือดอะไรฮะ เลือดหมาครับ หมาหมาอะไร หมาดำครับ เลือดหมาดำครับผม ทำไมถึงเอาใส่หมาดำครับ ก็เขาบอกว่าจะแก้เคล็ดได้ครับ แก้คนของมันได้ครับ
มีได้สายสิญจน์ชุบเลือดหมาดำเขามาขึงตามรอบบ้านนะแต่ละหลังคาเขาก็ทำกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นปอบเข้ามาในหมู่บ้าน
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านตามความเชื่อที่ว่า หลังจากที่นำสายสิญจน์ชุบเลือดของหมาดำมาขึงไว้บริเวณรอบๆบ้าน ซึ่งจะทำให้ผีปอบเข้ามาในบ้านไม่ได้ ทำให้ได้ยินเสียงร้องโหยหวนตามถนน จนทำให้ชาวบ้านขวัญผวากันทุกคน
ชาวบ้าน เขาฆ่าเขาทำอะไรก็จะพร้อมกันทุกหลังคาเรือน ทำทุกอย่างถ้าเขาพูดอะไรมาเขาก็ทำทุกหลังคาเรือนเลย
ชาวบ้านได้ชุมนุมกันอีกครั้งเพื่อทำพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เชื่อกันว่าจะสามารถปราบผีปอบได้อย่างเด็ดขาด
เอ เประตเตจตริเทมาเน เอเประเทตรุวะคหเนเกหวัตุมิกเตปมาจยันตุ มันว่า
ปังลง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 
หลังจากที่เรียรายเงินเพื่อนำไปซื้อหนังควายเผือกมาทำพิธีกรรมแบบของโบราณแล้ว ผู้นำพิธีกรรมในครั้งนี้ก็ได้แจกจ่ายหนังควายเผือกที่มัดรวมกับรากไม้ให้กับชาวบ้านทุกคน
แม่บ่เชื่อว่าชาวบ้านงมงายค่ะ เมื่อมี ว่าผู้ที่เว้านั่นล่ะมันบ่ถือตัวเอง ก็เลยเว้าได้ค่ะ ถ้าถือตัวเองก็อาจสิเว้าบ่ได้คือกัน แต่เฮาก็บังคับให้เขาเชื่อบ่ได้ บังคับให้เขาเว้าบ่ได้ เพราะว่าเฮาผู้ถือเองเฮาเห็น ผู้ว่าผู้บ่ถือนั่นเขาบ่เห็นเขาก็ว่าเฮางมงายค่ะ
ชาวบ้านพากันเชื่อว่าหากนำหนังควายเผือกและรากไม้มาไว้ตามบ้านหรือใส่ในโอ่งน้ำ เมื่อปอบดื่มน้ำเข้าไปจะทำให้ตาบอดและหากินไม่ได้ จากนั้นปอบก็จะตายไปเอง
ผมอยากเรียนว่าในละแวกนี้เขาจะมีความเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายเรื่องเรื่องนี้ไม่เฉพาะบ้านนี้ ผมอยากจะบอกเลยว่าไม่เฉพาะอำเภอนี้ แต่ในอำเภอที่ผมอยู่มาหลายๆอำเภอละแวกนี้ก็จะเชื่ออย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอตายปุ๊บ คืออย่างที่ชาวบ้านเรียกโรคไหลตายเนี่ยครับ เขาจะคิดทันทีเลยว่าเอ๊ะเป็นการกระทำของ ผี นะครับเป็นการกระทำของ วิญญาณหรือสิ่งที่ชั่วร้ายอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นพอเกิดตายเขาสงสัยเขาก็ไปเข้าทรง
เหตุการณ์ผีแม่ม่ายที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านหนองสิมใหญ่ในครั้งนี้ ล้วนเป็นความเชื่อของชาวบ้าน ที่เชื่อในสิ่งลึกลับอย่างฝังรากลึกมาเป็นเวลานาน เราจึงเห็นสิ่งต่างๆรวมทั้งพิธีกรรมที่ชาวบ้านได้กระทำขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้อาจเป็นการพยายามแก้ปัญหาตามความเชื่อของชาวบ้านที่คิดว่าจะสามารถป้องกันให้พวกเขารอดพ้นจากอันตรายได้
บางทีมันก็พูดมันก็เหมือนเรื่องงมงายนั่นแหละเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า สมัยก่อนมันมีนะก็เลยเชื่องั้น
วันที่สิบสาม ก็ได้มาพูดคุยกับ พ่อแม่พี่น้องได้ได้คุยกันไปพอสมควรคือประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ
ก็ได้เล่าให้ฟังในเรื่อง
พร้อมกับคณะแพทย์จากโรงพยาบาลอำเภอห้วยทับทันได้ทราบข่าวดังกล่าวจึงรีบเข้ามาตรวจเยี่ยมชาวบ้านในพื้นที่พร้อมกับได้ชี้แจงและอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิต
ปลอดภัยกินอะไรเข้าไปมันต้องปลอดภัย นะเราห่วงใยมีเชื้อโรคเชื้อปนเรื่องอาหารที่เรากิน
สาเหตุเนี่ยก็จะเกิดจากโรคไหลตายนะคะ ซึ่งสาเหตุของโรคไหลตายเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะคะว่าทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอน แต่ว่าจะเกิดจาก หนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นความเครียดนะคะสองก็คือเป็นทางพันธุกรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสามก็คืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโพแทสเซียมต่ำ ในเลือดนะคะก็จะกระตุ้นทำให้เกิดโรคไหลตายขึ้นมาได้ อย่างที่สี่ก็คืออาจจะเป็นโรคหัวใจนะคะที่มีการหัวใจเต้นผิดจังหวะ จากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะสุดท้ายคืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องขาดวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งเขาก็พบได้มากในคนที่เป็นโรคไหลตายนี้ค่ะ
ทุกวันนี้หลังจากที่ชาวบ้านหนองสิมใหญ่ทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพและคำแนะนำจากคณะแพทย์ถึงการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีผีแม่ม่ายจึงกลายเป็นอดีตที่ชาวบ้านทุกคนสามารถหาคำตอบที่แท้จริงได้ด้วยตัวเองครับ